ก่อนลงลึกในรายละเอียดนะครับผมมีคำถามจะถามคุณสักข้อครับเป็นคำถามที่ง่ายมากคำถามแรกคือเมื่อเช้าตอนที่คุณตื่นนอนขึ้นมาคุณรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขและพร้อมเผชิญชีวิตอันเร้าใจไปตลอดทั้งวันหรือไม่ ถ้าคำตอบว่าใช่นะครับมีความสุขมากมีพลังชีวิตเหลือเฟือเลยอันนี้ผมต้องขอแสดงความยินดีครับ แล้วกับชีวิตคู่คุณล่ะครับยังมีความสุขดีอยู่หรือเปล่า ถ้ามีอันนี้ก็ต้องแสดงความยินดีด้วยเช่นกันครับ แต่ถ้าไม่มี คุณควรที่จะเลิกกันแล้วทางใครทางมันเลยดีกว่าครับ และนี่คือคำแนะนำจากบทความบทความหนึ่งครับที่ชื่อว่าชีวิตคุณคุณเลือกเองทุกวันจากหนังสือเป็นคนแบบไหนที่ใครๆก็รักนะครับหรือ The Law of Love ซึ่งเขียนโดยคุณริชาร์ดเทมพลาเจ้าของผลงานเขียนที่มีผู้ติดตามมากกว่าหนึ่งล้านคนทั่วโลกครับและเรียบเรียงโดยคุณสมิธเอกโชติครับสิ่งหนึ่งครับที่น่าสนใจก็คือว่าทำไมผู้เขียนถึงแนะนำเช่นนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันเลยดีกว่าผู้เขียนอธิบายแบบนี้ครับว่าเพราะรู้ดีว่าความสุขในชีวิตคู่ของคุณนั้นมีรอยด่างไม่ว่าจะจากปัญหาเรื่องลูกหรือเรื่องที่ตัวเองไม่มีทางไปหรือเรื่องผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายที่เหลือร้ายจนเกินทนซึ่งถ้ามันไม่ไหวจริงๆแล้วคุณก็ควรจะแยกกันใครก็ห้ามไม่ได้ หรือถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ต่อด้วยเหตุผลนานาประการนั่นมันก็เรื่องของคุณอยู่ดีประเด็นที่ผู้เขียนกำลังพูดถึงก็คือไม่ว่าคุณจะอยู่หรือไป คุณเลือกเองทั้งนั้น เพราะคุณเลือกได้ครับ เพราะจากที่ผ่านมาคุณเป็นคนเลือกสิ่งต่างๆให้กับชีวิตตัวคุณเอง คุณเลือกที่จะอยู่กับคู่ครองคนนี้แล้วพอมีเรื่องไม่ดีที่คุณรับไม่ไหวคุณก็เลือกได้ว่าจะทนอยู่กันต่อไปโดยเลือกที่จะไม่แก้ไขอะไรคุณเลือกตกล่องปล่องชิ้นกับอีกฝ่ายแม้จะหวั่นใจในข้อบกพร่องหลายอย่างแต่คุณก็เลือก ในเมื่อทุกอย่างมันเป็นแบบนี้เราก็ไม่ควรจะบ่นกระปอดกระแปดกับชีวิตนะครับ จงสุขใจในสิ่งที่คุณมี ไม่อย่างนั้นก็จงเลือกที่จะไปครับ แต่อย่าได้หลอกตัวเองว่าไม่มีทางเลือกแล้วนั่งตัดพ้อต่อว่าชีวิตตัวเอง แต่ถ้าทำแบบนั้นเมื่อไหร่ก็เท่ากับว่าคุณละทิ้งความรับผิดชอบต่อชีวิตจงตระหนักไว้เสมอครับว่าชีวิตของเราเราต้องรับผิดชอบอย่างเต็มที่ ถ้าคุณอยู่จุดนี้แล้วมีความสุข ก็ตบไหล่ชมตัวเองด้วยนะครับเพราะคุณสมควรได้รับคำชม แต่ถ้าไม่มีความสุข บุคคลเพียงคนเดียวที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นี้ได้ก็คือตัวคุณเอง แล้วถ้าคุณตัดสินใจที่จะไม่ทำอะไรเลย ก็ไม่ควรโยนความผิดนี้ไปให้ใครครับ และในบทความนี้นะครับมีแง่มุมหนึ่งครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากสำหรับตัวผมนะครับนั่นก็คือเรื่องของการตัดสินใจครับซึ่งคุณริชาร์ดนั้นได้เล่าถึงเพื่อนคนหนึ่งครับที่มักจะชมคุณริชาร์ดอยู่เป็นประจำว่าเขาเป็นคนโชคดีมากที่ได้ใช้ชีวิตกับผู้หญิงอันเป็นที่รักหรือเขาโชคดีมากเลยที่ได้ทำงานแล้วยังมีเวลาเลี้ยงลูกอย่างเหลือเฟือซึ่งคุณริชาร์ดเองนะครับก็ได้อธิบายกลับไปว่าจริงๆแล้วนะครับมันไม่ใช่ความโชคดีแต่เป็นเพราะเขาตัดสินใจเลือกคนดีมาเป็นคู่ต่างหากรวมถึงเลือกทำงานหนักเพื่อสร้างรากฐานให้เลี้ยงตัวเองได้พร้อมๆกับการเลี้ยงลูกต่างหากเพราะคุณริชาร์ดนั้นให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้จึงมีชีวิตอย่างที่เพื่อนเขาเห็นซึ่งไม่ใช่ความบังเอิญแต่อย่างใดแต่เป็นเพราะเขาตัดสินใจเลือก คุณริชาร์ดอธิบายต่อครับว่าการที่เขาพูดแบบนั้นนะครับมันไม่ได้หมายความว่าชีวิตของเขานั้นสมบูรณ์แบบนะครับคุณริชาร์ดเองก็มีข้อผิดพลาดในชีวิตมากมายเช่นเดียวกันแต่ที่เจ้าเพื่อนคนนี้เนี่ยเจาะจงมาลงที่ภรรยาและเวลาเลี้ยงลูกของเขานั้นก็เพราะว่าตัวของเพื่อนเขานั้นไม่ค่อยสมหวังกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่ปัญหาของเพื่อนคุณริชาร์ดก็คือเขาตีโจทย์ไม่แตก พอชีวิตรักลุ่มๆดอนๆครับเขาก็มัวแต่โทษคู่ครอง พอเขาไม่มีเวลาให้ลูกเขาก็โทษไปที่อาชีพที่ต้องเดินทางบ่อยๆซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เขาไม่มีเวลาจากพฤติกรรมของเพื่อนคุณริชาร์ดนะครับถ้าเรายืดอกยอมรับว่าชีวิตของเรา เราต้องรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว เราก็จะมีดวงตาเห็นธรรมว่าตนนั้นต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนแต่อย่างว่านะครับการตัดพ้อโชคชะตาการต่อว่าคนอื่นหรือโทษดวงดาวโทษฟ้าโทษฝนมันง่ายกว่าการโทษตัวเองเยอะเลยครับ แต่ถ้าเราเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นเรื่องน่าเศร้าครับเพราะปัญหาเหล่านั้นจะยังคงอยู่กับตัวเราตลอดไป แล้วชีวิตคู่ก็จะไม่มีวันดีขึ้นถ้าเราไม่ตาสว่างเสียทีว่าเราเป็นคนเลือกที่จะทนกับชีวิตแบบนี้เอง เมื่อไหร่ที่เราคิดได้ว่าชีวิตของเราจะเป็นแบบไหนก็ขึ้นกับเราเลือกเองหัวใจของเราจะเป็นอิสระครับ เราจะประกาศอิสรภาพจากความทุกข์ได้ และเลือกได้ว่าควรพอใจในสิ่งที่มีหรือควรตัดสินใจมองหาสิ่งใหม่ๆที่เร้าใจกว่า และถ้าสาระที่ผมนำมาฝากวันนี้นะครับเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดสาระดีๆที่จะเกิดขึ้นในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ผมวศินทร์สุขเกษมกับ Turning Point จุดเปลี่ยนต้องไปแล้วครับสวัสดีครับ